ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม ในครั้งนี้ อาตมาก็ยังคงกระทำไป ด้วยความหวังว่า ศีลธรรมกลับมา โดยมีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน อย่างกับครั้งที่แล้วแล้วมา ครั้งก่อนบรรยายโดยหัวข้อว่า เรามีสิ่งชักนำศาสนา ให้คุ้มครองชาติ ครั้งนี้ว่า พวกที่เป็นธรรมทายาท ต้องมีนิพพานกันที่นี่และเดี๋ยวนี้ แต่เนื่องจาก วันนี้ยังอยู่ ในระยะ แห่ง อาสาฬหบูชา จึงขอโอกาสกล่าวปรารภอาสาฬหบูชา บ้าง และเป็นสิ่งที่ เนื่องกัน คือ วันอาสาฬหบูชานั้นเป็นวันพระธรรม เป็นวันที่ระลึกแก่พระธรรม นี่พวกธรรมทายาท ก็คือพวกที่รับมรดกธรรม ธรรมทายาทมีหน้าที่ ที่จะต้องทำตัว ให้สมกับผู้รับมรดกธรรม อาตมาขอเสนอ หลักเกณฑ์ อันเกี่ยวกับข้อนี้ว่าพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เป็นธรรมทายาทนั้น จะต้อง แสดงตัวออกมา ในลักษณะที่เป็นผู้รับมรดกธรรมโดยแท้จริงชัดเจน คือเป็นผู้มี นิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้ จะมีได้อย่างไรเท่าไรนั้นก็จะได้พูด กันต่อไป ข้อแรกที่สุดก็จะต้องพูดกันถึงคำว่าธรรมทายาท ธรรมทายาทผู้รับมรดกธรรม ต้องรับเอา ทั้งโดย ปริยัติปฏิบัติ และปฏิเวท คือเป็นทั้งผู้เล่าเรียนธรรม พูด ปฏิบัติเล่าเรียนธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรม แล้วก็ สอน ผู้อื่นด้วย ต้องเล่าเรียนธรรม ในฐานะเป็นธรรมทายาท เป็นธรรมทายาทโดยทางปริยัติ แล้วก็ปฏิบัติธรรมในฐานะเป็นธรรมทายาทในทางปฏิบัติ ซึ่งย่อมจะได้รับผล โดยสมควรแก่การปฏิบัติ เป็นธรรมดา ได้รับผลเท่าไร ก็เป็นธรรมทายาทเท่านั้น ได้รับผลเป็นปฏิเวทแล้วก็มีการ เผยแผ่ประกาศออกไป ตามพระพุทธประสงค์ ซึ่งทรงประสงค์ให้สาวกของพระองค์ประกาศศาสนา เราก็มีการประกาศศาสนา ในฐานะที่เป็นธรรมทายาท ที่นี่ ก็จะต้องนึกถึงพระองค์ ในข้อที่ว่ามีพระพุทธประสงค์ จะให้ประพฤติประโยชน์ แก่มหาชนทั้งเทวดา และมนุษย์ นี่จึงจะสมบูรณ์ เป็นการกระทำของตนเองด้วย เพื่อประโยชน์แก่มหาชนด้วย เป็นการสนองพระพุทธประสงค์ด้วย สมกับที่ว่าเป็นธรรมทายาท เห็นได้ว่าเราต้องเป็นกันทุกคน ไม่ใช่เป็นกันแต่เพียงสองสามคนไม่กี่คน ที่เรียกตัวเองว่าธรรมทายาท อาตมาถือหลักว่าเป็นกันทุกคน เช่นเป็นพุทธทาส ก็เป็นกันทุกคนทุกคนรับใช้ พระพุทธองค์อย่างกับว่าเป็นทาส เดี๋ยวนี้เพ่งเล็งไปในแง่ของทายาท คือผู้รับมรดก มันก็ต้องเป็นกันทุกคน ที่เป็น ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา หรือว่าทุกคนที่รับเอา พระพุทธศาสนา เป็นหลักธรรมประจำชีวิต ของตน จะต้องทำเพื่อตนเองและทำเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นการสืบศาสนาไว้ นั่นแหละคือตัวทายาทแท้ และทายาทนั่นต้องทำ ตามความประสงค์ของบรรพบุรุษ เราจึงต้องคำนึงเป็นอย่างมากว่าพระองค์ทรงประสงค์อย่างไรและก็ทำให้ตรงตามนั้น ทีนี้คำว่าธรรมธรรมธรรมทายาทมีคำว่าธรรมรวมอยู่ด้วยคำหนึ่งธรรมคำนั้น มีความหมาย อย่างไร มันต้องมีธรรมมีธรรมธรรมะนั่นแหละ เป็นหลักสำคัญ คำว่าธรรมธรรมในที่นี้หมายถึงหน้าที่ ที่ถูกต้อง ของสิ่งที่มีชีวิตทุก ชนิดจะต้องทำ จะมีชีวิตอย่างคนหรืออย่างสัตว์ หรืออย่างต้นไม้ มันก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำหน้าที่นั้นเรียกว่าธรรมทั้งนั้นเพราะช่วยให้อยู่รอด เราเป็นคนก็ต้องรับผิดชอบในหน้าที่อย่างเป็นคน แต่มันก็เหมือนกันตรงที่ว่าหน้าที่แล้วมันก็เพื่อความรอด รอดชีวิต เป็นข้อแรกแล้วก็รอดจากปัญหาจากความทุกข์ความบีบคั้นของความทุกข์โดยประการทั้งปวง คำนี้ เชื่อได้ว่ามีมา ก่อนประวัติศาสตร์ในความหมายที่ไม่ค่อยเอามาพูดกัน ความคนก่อนประวัติศาสตร์มนุษย์ตั้งแต่สมัยเป็นคนป่า พอสังเกตเห็นว่ามันมีสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่ง ละเว้นไม่ได้คือ หน้าที่ที่ต้องกระทำนั่นแหละ กระทำเพื่อความอยู่รอด เขาก็เรียก สิ่งนั้นว่าหน้าที่หน้าที่ แต่เมื่อเป็นคำพูดในยุคดึกดำบรรพ์ในประเทศ อินเดียโดยเฉพาะนั่น มันก็คือคำว่าธรรม ธรรมะธรรมะ ในภาษาไทยเราก็ว่าหน้าที่หน้าที่หน้าที่ ความรู้สึกต่อหน้าที่ขยายตัวออกไปขยายตัวออกไป คือสูงขึ้นไปไกลขึ้นไปกว้างออกไปตามที่ความคิดของมนุษย์ นั่นจะมองเห็น กว้างออกไป คำว่าธรรมหรือหน้าที่จึงสูงขึ้นมาสูงขึ้นมา ในทางจิตใจ จนกระทั่งมีหน้าที่สำหรับจะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง นี่คือธรรม ธรรมตัวนี้แปลว่าทรงไว้ยกไว้ชูไว้ ก็ชูผู้ปฏิบัติไว้ไม่ตกจมลงไปใน ความทุกข์ ทุกชีวิตจะต้องทำหน้าที่ พุทธบริษัทก็มีหน้าที่สูงขึ้นมาตาม มาตรฐานของความเป็นพุทธบริษัทคือทำหน้าที่พ้นจากความทุกข์ ธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรม เมื่อใดทำหน้าที่เมื่อนั้นเรียกว่ามีธรรมะ เมื่อใดไม่ทำหน้าที่นี่ไม่เรียกว่ามีธรรมะ แม้ในวัดวาอารามแม้กระทั่งในโบสถ์ ถ้าไม่มีการทำหน้าที่เพื่อความดับทุกข์ก็ไม่มีธรรมะ โบสถ์บางแห่งดูจะมีแต่เซียมซีดูจะมีนั่งร้องขออ้อนวอน แม้ภิกษุจะเข้าไปสวดมนต์ก็สวด ในลักษณะอ้อนวอน กายเยนวาจาบ้างอะไรบ้างซึ่งยังไม่ได้ทำหน้าที่ ต่อเมื่อทำหน้าที่จึงจะเรียกว่ามีธรรมะนั่นระวังให้ดีในโบสถ์จะไม่มีธรรมะก็ได้ ถ้ากลางทุ่งนาเขามีการทำหน้าที่อย่างขยันขันแข็งก็มีธรรมะแม้ว่าจะในระดับต่ำก็ยังเป็นธรรมะ อยู่นั่นเองหน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ การทำหน้าที่คือการปฏิบัติธรรมะ การปฏิบัติธรรมะ คือหน้าที่ อยากจะขอร้องให้ มองกันในอีกแง่หนึ่ง ว่าหน้าที่นั่นแหละคือพระเจ้า พระเจ้าในความหมายที่จะช่วยให้รอดก็เพ่งเล็งในชั้นต้นไปที่หน้าที่ทำหน้าที่แล้วก็มีความรอด ธรรมะแปลว่าหน้าที่หน้าที่แปลว่าธรรมะก็สูงสุดอยู่แล้ว มีธรรมะเป็นพระเจ้านั่นแหละถูกต้องที่สุด พอเข้ามาในห้องทำงาน ยกมือพนมขึ้น เป็นการเคารพแก่หน้าที่ แม้แต่จะไหว้โต๊ะทำงานไหว้เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำงานเสียก่อนจึงลงมือทำงานก็มีความหมายอย่างยิ่ง แต่คนโง่คงจะหัวเราะ คนโบราณจะทำอะไรก็พนมมือตั้งนะโมเสียก่อนแล้วจึงทำ เพื่อสำรวมสติสัมปชัญญะดีที่สุดแล้วก็ทำความผิดพลาดมันก็ไม่มีเพราะมันทำด้วยสติปัญญา แสดงความเคารพอย่างยิ่งต่อสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่อย่างนี้แล้ว มันก็ยากที่จะผิดพลาด ขอให้ธรรมทายาททั้งหลายระลึกนึกถึงข้อนี้ สมมติว่า ลงไปที่นา จะไถนาพนมมือ เคารพหน้าที่แม้แต่จะไหว้ควายไหว้คันไถไหว้เครื่องใช้อุปกรณ์ อะไรสักแวบหนึ่ง เป็นการสำรวมสติสัมปชัญญะ เชื่อว่ามันจะทำได้ดีกว่าที่ไม่ทำอย่างนั้น ใครจะทำอะไรทำหน้าที่ของตนที่ไหนพนมมือ ให้แก่สิ่งเหล่านั้นอุปกรณ์เหล่านั้นเสียก่อนแล้วทำในใจถึง หน้าที่อย่างละเอียดละออมีสติสัมปชัญญะและทำงาน เนี่ยความหมายคำว่าธรรมคือหน้าที่มีค่าอย่างนี้ เราจะต้อง ทำให้ถูกต้องให้สมบูรณ์ คนที่ยากจนก็เพราะไม่เคารพหน้าที่กลายเป็นคนโชคร้ายคนเจ็บป่วยไข้ เจ็บไข้ได้ป่วยก็เพราะว่ามันไม่ทำหน้าที่ถูกต้องในการป้องกัน ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วมันก็ไม่ทำหน้าที่ถูกต้องในการเยียวยารักษา มันจึงได้รับอันตราย นี่เรียกว่าธรรม เราเป็นธรรมทายาทสืบมรดกธรรมจากพระพุทธองค์ด้วยการกระทำให้ทุกคนมีธรรม ตัวเองมีธรรม ผู้อื่นก็มีธรรมช่วยเหลือผู้อื่นให้มีธรรมช่วยเหลือให้ผู้อื่นได้ประพฤติธรรม แล้วก็อยู่กันอย่างมีธรรม เป็นบุคคลที่มีธรรมทุกคนเป็นครอบครัวที่มีธรรม ทุกคนเป็นหมู่บ้านที่มีธรรมทุกคน เป็นบ้านเมืองที่มีธรรมทุกคน เป็นประเทศชาติที่มีธรรมทุกประเทศ ในโลกนี้จะเป็นอย่างไร มันก็เป็นโลกที่มีธรรมแล้วก็มีสันติสุข จึงขอกล่าวสรุปว่าถ้าทุกคนเป็นธรรมทายาท แล้วปัญหา ทุกชนิดจะไม่มีปัญหาทุกชนิดจะไม่มีแก่มนุษย์ โดยส่วนตัวก็มีความสงบสุข โดยส่วนรวมก็มีความสงบสุข อาจจะพูดได้ถึงกับว่าในเมืองไทยเรา ถ้าทุกคนเป็นธรรมทายาทแล้ว รัฐบาลก็จะไม่ขาดดุลการค้าแม้แต่สักสตางค์เดียว รัฐบาลจะไม่ต้องขาดดุลการค้าแม้แต่สตางค์เดียว เพราะว่าทุกคนประพฤติธรรมประพฤติถูกต้องตามธรรม ประชาชนไม่ยอมซื้อสินค้าที่ฟุ่มเฟือย ที่เกินกว่าจำเป็น แล้วมีธรรมก็ขยันขันแข็งในการทำหน้าที่ของตน มันก็ไม่มีใครยากจนเพราะบูชาธรรมเอาธรรมะเป็นพระเจ้ากันโดยลักษณะอย่างนี้ นี่แหละคือจะเย็นเย็นเย็นอกเย็นใจเป็นนิพพานเพราะไม่มีปัญหาเพราะไม่มีความทุกข์ ขอให้เข้าใจคำว่านิพพานในฐานะที่เป็นความเย็นเป็นความเย็น ถูกต้องทางกายก็เย็นทางกายถูกต้องทางจิตก็เย็นทางจิต ถูกต้องทางสติปัญญาก็เย็นทางสติปัญญา เย็นได้หลายหลายระดับ แล้วก็ยังเย็นกว้างไปถึงว่าเราก็เย็นเพื่อนมนุษย์ของเราก็เย็น เพราะไม่มีไฟเผา ไฟคือกิเลสคือราคะโทสะโมหะนั่นเป็นไฟเกิดขึ้นมาเมื่อไรก็เผาให้ร้อน เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่มี มันก็เย็นเพราะมันไม่มีไฟ อย่าเข้าใจผิดๆว่าคนเรามีกิเลสอยู่ตลอดเวลา กิเลสเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวเมื่อเราโง่ทำผิดต่อสิ่งที่เข้ามากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เราทำผิดต่อสิ่งนี้เมื่อใดกิเลสก็เกิดขึ้นคือไฟเกิดขึ้นแล้วมันก็ร้อน พอไฟดับไปมันก็เย็นคือไม่ร้อน ทุกคนควรจะมีความเย็นอกเย็นใจเย็นจิตเย็นวิญญาณ จึงจะสมตามความหมายของคำว่าธรรมทายาท มันจะไปเห็นนิพพานได้นิพพานมีนิพพานต่อตายแล้วนั่นไม่มีประโยชน์อะไร ขอให้มีความรู้อย่างถูกต้องว่านิพพานนิพพานนี้ไม่เกี่ยวกับความตาย นิพพานเป็นเรื่องของคนที่มีชีวิตเป็นอยู่มีความรู้สึกได้ รู้สึกความเย็นของความที่จิตไม่มีกิเลสนี่ก็เป็นนิพพาน มีลักษณะเป็นสันทิฏฐิโกเห็นได้ด้วยตนเองรู้สึกได้ด้วยตนเองประจักษ์อยู่ในใจของตนเอง ทำให้ถูกต้องเมื่อไรมันก็เย็นเมื่อนั้นไม่จำกัดเวลาไม่มีฤดูกาล เป็นสิ่งที่ทำได้ตลอดทุกเวลา และไม่ต้องเกี่ยวกับความตายหรือเป็นเรื่องของคนตายแล้วต้องเป็นเรื่องของคนเป็นๆคำว่านิพพานแปลว่าทำให้เย็น ในครั้งพุทธกาล เกี่ยวคำของชาวบ้านก็เมื่อ อะไรเย็นก็เรียกอันนั้นนิพพาน เช่นอาหารร้อนกินไม่ได้ก็ต้องให้รอให้นิพพานเสียก่อน ก็เรียกว่าเย็นนั่นเองก็กินได้ พระบาลีบางแห่งเล่าก็กล่าวถึงเรื่องช่างทอง หลอมทอง และเอาน้ำรด ทองที่กำลังหลอมนั่นให้เย็น ที่ร้อนจัดอยู่ให้เย็นนี่ก็เรียกว่านิพพาน นิพพาปยะทำให้มันนิพพาน คิดดูเถิดว่าคำว่านิพพานนี่ มันหมายถึงทำให้เย็นหรือมีความเย็นหรือเสวยผลแห่งความเย็น เป็นคำพูด ในชั้นสูง ภาษาคนธรรมดาก็เย็นเย็นอย่างของเย็นถ้าภาษาพูดธรรมะชั้นสูงก็เย็นจิตเย็นใจเย็นวิญญาณนี่เรียกว่านิพพาน ขอให้เย็นอยู่ทุกอิริยาบถ เพราะว่าเรามี ความรู้สึกแน่ใจ ทำถูกต้องทำถูกต้องทำถูกต้องแล้วก็พอใจ ไม่เกิดกิเลสได้มันก็เย็นขอให้เย็นอยู่ทุกๆอิริยาบถ มีสติสัมปชัญญะควบคุมความถูกต้อง จนรู้สึกพอใจตัวเองอยู่เสมอ อ้าวเอาตั้งแต่ว่าตื่นนอนขึ้นมา ไม่ทันลุกจากที่นอนก็รู้สึกว่าอ้าวมันถูกต้องแล้ว ที่รอดชีวิตมานี่ ก็พอใจ ไปล้างหน้าตลอดเวลาที่ล้างหน้ามันก็พอใจว่าถูกต้องแล้วที่ทำอย่างนี้ ไปเข้าห้องน้ำ อาบน้ำ จะผลัดผ้าจะนุ่งผ้าอะไรก็ตามมันถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วพอใจพอใจ ไปที่โต๊ะ กินอาหารก็ถูกต้องแล้วกินอาหารอยู่ก็ถูกต้องแล้วกินเสร็จแล้วก็ถูกต้องแล้วแล้วพอใจ แต่งตัวถูกต้องพอใจลงเรือนไปทำงานถูกต้องพอใจขึ้นรถหรืออะไรก็ถูกต้องและพอใจถึงที่ทำงานก็ถูกต้องแล้วและพอใจพนมมือไหว้โต๊ะทำงาน <laughs> ด้วยความพอใจอย่างยิ่งสักทีหนึ่ง ทำงานถูกต้องก็พอใจ ถ้าจะต้องพักงีบระหว่างงานก็ไม่ต้องเต้นรำถูกต้องและพอใจทำสมาธิถูกต้องและพอใจก็พอแล้ว กลับ บ้านก็ถูกต้องและพอใจก็ถึงบ้าน จะรับประทานอาหารจะอาบน้ำอ้าวก็พอใจพอใจพอใจ พอจะนอนก่อนแต่จะนอนนี่นึกคิดถึงความถูกต้องความถูกต้องความถูกต้องตลอดวันโอ้มีแต่ความถูกต้อง ก็ยกมือไหว้ตัวเอง เป็นสวรรค์ขึ้นมาทันที สวรรค์ที่แท้จริงนั่นอยู่ ด้วยความรู้สึกชนิดที่ไหว้ตัวเองได้ยกมือไหว้ตัวเองได้นี่คือสวรรค์ แล้วก็หลับ ก็พอใจถูกต้องและพอใจหลับอย่างนี้ไม่มีฝันไม่ได้เลย มีแต่ความถูกต้องและพอใจขึ้นรอบใหม่วันใหม่ก็ทำอย่างเดียวกันอีกนี่แหละคือ มีเย็นหรือนิพพานหรือความหมายของนิพพานอยู่กับเนื้อกับตัว ถ้าใครชอบหนอก็ใส่หนอก็ได้ถูกต้องหนอถูกต้องแล้วหนอพอใจหนอ พอใจหนอมีสติสัมปชัญญะอยู่กับการกระทำ และความถูกต้องของการกระทำไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถนั่งนอนยืนเดินอย่างไรเรียกว่าทุกครั้งที่หายใจออกเข้า คำว่าถูกต้องถูกต้องนี่มีความหมายเฉพาะ คือถูกต้องตามแบบของธรรมะของวิญญูชน คำว่าถูกต้องในความหมายอื่นหลักวิชาอื่นเอาแน่ไม่ได้เถียงกันไม่รู้จักจบว่าถูกต้องอย่างไร แต่ถ้าถูกต้องในทางพระพุทธศาสนาแล้ว คือไม่ทำอันตรายแก่ฝ่ายใดมีแต่ให้คุณประโยชน์แก่ทุกฝ่ายถ้าการกระทำหรือ การพูดจาอะไรก็ตาม ไม่ทำอันตรายใครมีประโยชน์แก่ทุกฝ่ายและนี่ก็เรียกว่าถูกต้อง ไม่ใช่ถูกต้องของพวกอันธพาล อันธพาลเขาจะว่าเขามีสิทธิชอบธรรมที่จะไปขโมยจะไปปล้นไปจี้ นั่นมันถูกต้องของอันธพาล แล้วมันไม่ให้ทำให้ใครได้รับประโยชน์ แล้วมันก็ทำอันตรายแก่ทุกฝ่าย และในที่สุดตัวเองก็จะไปจบอยู่ในคุกในตารางอย่างนี้เป็นต้นไม่เรียกว่าความถูกต้อง ตามหลักพุทธศาสนา มีความถูกต้อง เมื่อมีประโยชน์แก่ทุกฝ่ายและไม่ทำอันตรายแก่ผู้ใด ครั้นมีความถูกต้องอย่างนี้แล้วก็มีความพอใจพอใจเป็นธรรมปีติ ไม่ใช่พอใจอย่างที่เรียกว่ายินดีในเรื่องของโลกธรรมยินดียินร้ายยินดีนั่นก็ มีลักษณะพอใจเหมือนกันแต่มันกิเลสยินดียินดีได้เหยื่อกิเลส เดี๋ยวนี้ยินดีเพราะมีธรรมะยินดีในธรรมะเรียกว่าธรรมปีติ เป็นคนละอย่างกับความยินดีที่หัวเราะร่าเหมือนคนบ้า นั่นมันเป็นโลกธรรมคู่กันอยู่กับยินร้ายแล้วเป็นโลกธรรม ทำอันตรายบุคคลผู้เข้าไปยึดถือแต่ธรรมปีตินี่ไม่มีสติปัญญามีสติปัญญา ควบคุมอยู่ตลอดเวลาไม่ทำอันตรายแก่ผู้ใด ทีนี้คำว่าทุกๆอิริยาบถทุกๆอิริยาบถนี่ ยืนเดินนั่งนอนก็ทำได้ ถูกต้องและพอใจ ทุก วินาทีทุกวินาทีรู้สึกแต่ความถูกต้องและพอใจ กระทั่งว่าทุกครั้งที่หายใจออกหายใจเข้า หายใจเข้าก็ถูกต้องแล้วพอใจหายใจออกก็ถูกต้องแล้วพอใจ นี่เรียกว่าทุกเวลา ที่ทุกสถานการณ์ทุกหนทุกแห่ง ถูกต้องทุกสถานการณ์ สถานการณ์ตามปกติเราบังคับเรากระทำให้มันถูกต้องก็ถูกต้องแล้วก็พอใจ ที่ในกรณีที่ไม่อยู่ในการบังคับ เช่นคนเขากลั่นแกล้งหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือว่าธรรมชาติดุร้ายเกิดขึ้น เราป้องกันไม่ได้ ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ไม่ต้องเสียใจ จะรู้สึกว่ามันถูกต้องแล้วที่เกิดมาในโลกนี้ เกิดมาในโลกนี้ในวัฏสงสารนี้มันต้องมีอย่างนี้มันถูกต้องแล้วที่จะต้องมี เหตุร้ายตามธรรมชาติอย่างนี้ก็ถูกต้อง ตามธรรมชาติแล้วแล้วก็พอใจที่จะแก้ไข ก็แก้ไขไปด้วยความรู้สึกว่าถูกต้องและพอใจพอใจที่มันมา เป็นบทเรียนให้เราศึกษาให้เราแก้ไข เราก็เก่งขึ้นกว่าเดิม จนความเจ็บไข้มันมีมาก็ต้อนรับเอาว่ามันเป็นครู มาบอกให้เรามีความฉลาด มีความรู้ในการที่จะต่อสู้และก็แก้ไข อันตราย เลวร้ายใดๆที่มันมีอยู่ในโลก เผอิญมาถึงข้าวก็ทำจิตใจ ชนิดที่รู้สึกว่ามันถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วมันอยู่ในโลกมันต้องเป็นอย่างนี้มันอยู่ในวัฏฏะสงสารมันต้องเป็นอย่างนี้มันถูกต้องแล้วไม่เป็นทุกข์กับมัน ก็แก้ไขไปด้วยความพอใจด้วยความสนุกนี่ถูกต้องแล้วและพอใจได้ในทุกกรณีทุกสถานการณ์ทุกหนทุกแห่งทุกเวลาทุกสถานที่ นี่คือธรรมทายาทที่แท้จริงธรรมทายาทของ พระพุทธเจ้าที่แท้จริง ธรรมทายาท รับมรดกธรรมรับทุกอย่างรับทั้งความรู้รับทั้งการปฏิบัติรับทั้งผลของการปฏิบัติ รับทั้งหน้าที่ที่จะเผยแผ่ ให้กว้างขวางออกไป ขอให้ธรรมทายาททั้งหลาย มีคุณสมบัติกันอย่างนี้ และเป็นกันทุกคนอย่างนี้ แล้วจะมีปัญหาอะไรเหลืออยู่ประเทศชาติก็หมดปัญหา ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเมืองปัญหาอะไรก็ตามมันหมดไปเพราะความเป็นธรรมทายาท ของคนทุกคน เป็นบุคคลธรรมทายาททุกคนเป็นครอบครัวธรรมทายาททุกคน เป็นหมู่บ้านธรรมทายาททุกหมู่บ้าน เป็นบ้านเมืองธรรมทายาททุกบ้านเมือง เป็นธรรมทายาททั้งโลก ก็เป็นกันทุกประเทศทุกประเทศ ถ้าทุกๆโลกเป็นธรรมทายาท มันก็เป็นจักรวาลธรรมทายาทธรรมทายาท ในสากลจักรวาลเนี่ยฉันน่าพอใจสักเท่าไร ขอให้คิดดูเอง เนี่ยธรรมะ ในคำว่าธรรมทายาท มีอานิสงส์พิเศษสูงสุดดังที่กล่าวมานี้ ถ้ามีขึ้นในที่ไหนก็มีแต่ความสงบสุขที่นั่น ประเทศไทยเราแก้ปัญหาได้ทั้งหมดทุกอย่างถ้าพลเมืองเป็นธรรมทายาท โอกาสแห่งอาสาฬหบูชา คือวันของพระธรรมวันที่ระลึกแก่พระธรรมก็ขอจงตอบสนองการเวียนมาแห่งวันนั้นด้วยการเป็นธรรมทายาท ด้วยกันทุกๆคนเถิด ปฏิบัติตนโดยนัยยะที่กล่าวมา มีความถูกต้องและพอใจ ยกมือไหว้ตัวเองได้เมื่อไรก็ได้ หรือจะสรุปรวมไหว้ไปยกมือไหว้ตัวเอง เมื่อเวลาจะนอนก็ได้ไหว้พระพุทธครั้งหนึ่งไหว้พระธรรมครั้งหนึ่ง ไหว้พระสงฆ์ครั้งหนึ่ง แล้วไหว้ความถูกต้องของตัวเองหรือไหว้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วจึงจะนอน อย่างนี้เรียกว่า มีความถูกต้อง ถึงที่สุดทุกๆประการ ยามปกติก็ทำอย่างนี้ในโอกาสพิเศษก็ยิ่งทำ อย่างนี้ให้ยิ่งขึ้นไปให้ถึงระดับสูงสุด เป็นพุทธบริษัทที่ถูกต้องตามความหมายแล้วมีความสุขสวัสดีอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ